มีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้มา ว่าในวันนี้ ว่าสารวัตร มีปัญหา
คุณตาคะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากอยู่กับครอบครัวมากกว่าที่
ไม่อยากอยู่ครับคือ ตอนนั้นอยู่โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
อยู่มา2 ปีกว่า อยู่ที่ราชเนี่ย
คุณตาใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมีใครมาดูแลเราไหมคะ
ไม่มีใครสนใจ ไม่อยากไปอยู่
เพราะอะไรคะ
ก็หลานที่เกินด้วย ก็หลานก็มีลูกมีเมียแล้วไม่อยากไปกวน
ใบหน้าที่เปื้อนคราบน้ำตาของคุณตายิ้วส่วนหลังจากที่ได้เล่าเรื่องชีวิตให้ทีมข่าวฟังก็ทำให้ทุกคนที่ได้ฟังเรื่องราวของคุณตาต่างรู้สึกสะเทือนใจกว่า 2 ปีที่คุณตายิ้วส่วนวัย 70 ปีได้เข้ามาพักพิงในศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแคหรือบ้านบางแคในช่วงบั้นปลายของชีวิตก็แทบจะเรียกได้เต็มปากว่าที่นี่คือบ้านและคงเป็นที่พักพิงสุดท้ายของชีวิตคุณตายิ้วส่วนเล่าว่าไม่คิดจะกลับไปพักอาศัยกับครอบครัวอีกเพราะไม่ต้องการเป็นภาระของลูกหลานนี่คือเสียงสะท้อนจากคุณตาคุณยายที่ต้องทนกับความเหงาและความโดดเดี่ยวถึงแม้จะมีเพื่อนวัยเดียวกันมากมายแต่คงไม่อบอุ่นเท่ากับความรักจากลูกหลานด้วยเหตุนี้บ้านบางแคจึงใช้โอกาสเทศกาลปีใหม่จัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อมอบความสุขสร้างรอยยิ้มและเติมเต็มความรักให้กับผู้สูงอายุกว่า 300 คนในบ้านหลังนี้
การนวดนับเป็นการสร้างความสุขอย่างหนึ่งให้กับผู้สูงอายุที่ทางบ้านพักคนชราบางแคได้จัดเตรียมไว้ให้นะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วความรักความเอาใจใส่จากคนในครอบครัวก็คือสิ่งสำคัญที่ผู้สูงอายุต้องการมากที่สุดค่ะ
เช่นเดียวกับคุณยายทองคำที่ป่วยเป็นเบาหวานรุมเร้าเปิดเผยทั้งน้ำตาว่าด้วยข้อจำกัดของเวลาประกอบกับภาระที่ลูกสาวต้องแบกรับจึงทำให้คุณยายตัดสินใจมาอยู่ที่บ้านหลังนี้หากเลือกได้คุณยายทองคำต้องการใช้เวลาในช่วงเทศกาลปีใหม่กับครอบครัวให้มากที่สุด
จริงๆแม่นะคะ ก็อยากไปหาลูกอะฮะ ความใกล้ชิดเราไม่ค่อยมีให้กันแต่ถามว่ามีความรู้สึกว่าคิดถึงไหมคิดถึง คิดถึงลูกรักลูก เขามีภาระคือเราเข้าใจเขาค่ะ เข้าใจใน สถานการณ์ของเขาลูกเขา4 คนไหนจะต้องส่งเรียน คือเราจะไปเป็นภาระของเขาอีกคนหนึ่ง โดยที่เขาต้องลำบากมากค่ะ
กิจกรรมปีใหม่แม้จะสร้างรอยยิ้มความสุขและความรักที่ขาดหายไปให้กับผู้สูงอายุได้ในช่วงเวลาหนึ่งแต่ท้ายที่สุดแล้วความเหงาความโดดเดี่ยวที่เกิดขึ้นภายในจิตใจก็ยังไม่จางหายไปตามกาลเวลาที่ล่วงเลยเพราะสิ่งที่คุณตาคุณยายต้องการก็คือความรักความเอาใจใส่จากลูกหลานในครอบครัวมากที่สุด สาวลักษณ์ชะอ้อนชมถ่ายภาพรัตนาพรทานน้ำข่าว5หน้า1รายงาน